ครับสวัสดีครับ ตอนเย็นๆนะครับจิ๊บ XJ ยกที่ 6 นิ้วนะครับ ดูกันรอบๆหน่อยนะฮะกันชนหน้าได้เป็นล็อกคันที่นะฮะวินได้วินเป็น top speed 9,500 ปอนด์นะครับ ยก จิ๊บ XJ 1995 ยกที่ 6 นิ้วนะครับ ดูกันรอบๆนิดนึง Land Rover นี้ก็รอยกนะครับ ส่วน ZJ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ BX ก็เสร็จแล้วนะครับ เก็บ ก็ดู <coughs> นะฮะ ดู XJ อีกรอบนึง แล้วดูช่วงล่างใกล้ๆกันหน่อย คันนี้สปริงได้เป็น Skyjacker 6 นิ้วนะครับ โช้คได้เป็น mono นะฮะ เป็นระบบ mono ของ Profender นะฮะ ชุดช่วงล่างได้เป็นชุด Y-Link นะครับ วันนี้ขับนุ่มฮะ ขับนุ่มนิ่งมากนะครับคันนี้ ข้างหลังเสริมด้วย track arm หลัง นะครับ ความสูงที่ได้ก็ได้ แหนบก็ใช้วิธีเรียงเพิ่มขึ้นมานะครับ <coughs> ดูข้างหน้ากันหน่อย ข้างหน้าก็ได้เป็นชุดบังคับเลี้ยวนะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ 5 อยู่นะครับ ก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว ชุดบังคับเลี้ยวนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือชุดประคองคอกระปุก power สวยงามลงตัวนะครับ แข็งแรง ก็ โอเค ครับ ขอบคุณครับ